ราศีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดวงเศรษฐีใหม่นะครับในครึ่งปีหลังปี 2567 ครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับก็อยู่ผมอาจารย์สิทธพัฒน์นะครับหรือว่าหมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะฮะดวงชะตาภาพรวม ของปี 67 กันซะหน่อยแต่ว่าเป็นการแบ่งครึ่งนะครับก็คือในส่วนของครึ่งปีหลัง นะเพราะว่าปี 2567 เนี่ยเดินทางนะก้าวข้ามผ่านในช่วงครึ่งปีแรกไปแล้วนะครับลีลาดวงชะตาต่างๆเนี่ย หลายๆท่านก็น่าจะได้รับชมรับฟังนะรับทราบกันไปแล้วว่า มันดีมันร้ายนะครับมันประการใด ประเมินแล้วเนี่ยมันอยู่ในระดับไหนพึงพอใจหรือไม่ นะครับ ในวันนี้ครับก็ เราจะมารีเช็คกันอีกสักครั้งว่า ถ้าผ่านครึ่งปีแรกไปแล้วเนี่ยนะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย มีราศีหรือว่าลัคนาราศีใดเนี่ยที่ ดูแล้วเนี่ยนะครับแนวโน้มเนี่ยก็ ไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับ ดีจนถึงขั้นไหนก็ต้องบอกว่า ดีเรื่องเงินเงินทองทองนะดีเรื่องของ การงานความก้าวหน้าธุรกิจต่างๆแต่ว่า โปรยมาในชื่อคลิปก็คือว่าถึงขั้นเศรษฐีใหม่นะฮะเศรษฐีใหม่แสดงว่าต้องมีเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ <laughs> ต้องเป็นปัจจัยแรกนะครับ คราวนี้เนี่ยเมื่อดูดวงดาวและพิจารณานะการโคจรของดวงดาวหลายๆดวงทุกๆดวงนะครับในจักรราศีในระบบสุริยญาตแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคัดมาได้ทั้งหมดเนี่ย4ราศีด้วยกันนะครับ4ราศีหรือว่า4ลัคนาราศีด้วยกันนะครับแต่ว่า ก็ยัง หมอแมนยังพบเจอนะครับราศีที่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่ต้องพูดว่า เป็นเศรษฐีใหม่ นะไม่ถึงขั้นที่เป็นเศรษฐีใหม่แต่ว่า แนวโน้มทิศทางดวงชะตาเนี่ย ก็ไม่ได้ขี้เหร่ นะครับเพราะนั้นก็จะตรวจพบเจออีกทั้งหมด3ราศี นะครับจริงๆแล้วรวมเป็นทั้งหมด7ราศีนะที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ดูแล้วเนี่ย ค่อนข้างดีอิ่มเอมนะ <laughs> อิ่มเอมนะเขาเรียกว่าอู้ฟู่นะครับแต่ว่าก็ต้อง คัด เขาเรียกว่า เป็นสัดส่วนให้เห็นชัดหน่อยนะครับในหมวดหมู่นะที่ถือว่าโอเคมีโอกาสที่ดีเข้ามา นะแต่อาจจะยังเก็บยากหน่อย ยังไม่ได้มีความมั่นคงแบบถึงขนาดที่เป็นเศรษฐีนะแต่ก็จะมี4ราศีที่เนี่ยเข้าขั้นเลยนะมีโอกาสใหญ่เข้ามาแล้วมีโอกาสที่เก็บเกี่ยวได้มีโอกาสที่จะเก็บเงินเก็บทองได้มีอยู่4ราศีส่วนอีก3ราศีเนี่ยถือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะอาจจะไม่ถึงขั้นแบบถึง4ราศีที่เป็น พี่เขา เขา <laughs> เรียกว่า4ราศีนี้เขาเรียกว่า มีทองแล้วกันมีทองนั้นนับเป็นพี่ <laughs> มีเงินเขานับเป็นน้องเนี่ยนะมีทองนับเป็นพี่4ราศีนั้นมีทองนะอีก3ราศีข้างล่างนี่ก็มีเงินแล้วกันนะครับ ก็มันคัดมาได้7ราศีนะครับส่วนอีก5ราศีที่เหลือเนี่ยมันไม่ใช่ว่าถึงจะไม่ใช่ว่าจะขี้เหร่อะไรมากหรอกแต่ก็ถือว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นะ <laughs> อยู่ในหมวดหมู่อาจจะไปโชคดีเรื่องอื่นก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับอันนี้อยากพูดถึงขออนุญาตพูดถึงนะ3ราศีแรกก่อนนะที่ถือว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาถึงแม้อาจจะไม่ถึงขั้นแบบเศรษฐีใหม่แต่มีโอกาสดีๆเข้ามาและมีความก้าวหน้านะมีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองในระดับหนึ่งนะมีอยู่3ราศีนะครับราศีแรกราศี มิถุนครับราศีมิถุน มิถุนเนี่ยนะครับใครๆก็จะทายว่าไม่ค่อยดีต้องระวังนู่นนี่นั่นแน่นอนอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีทำให้มิถุนเนี่ยมันขยับขยายหรือจะก้าวทำอะไรก็ลำบากนิดนึงแต่ข่าวดีก็คือว่าถ้าราศีมิถุนนะ คุณไม่ย่อท้อคุณพยายามนะฮะที่จะออกจาก safe zone นะครับการออกจาก safe zone ไม่ใช่ต้องทำสิ่งใหม่เสมอไปบางครั้งทำอะไรเก่าๆสิ่งเก่าสิ่งเดิม แต่ว่าเป็นสิ่งที่เรารู้ดีนะฮะการเอามาปัดฝุ่นการเอามาเปลี่ยนวิธีการเล็กๆน้อยๆนะการเอางานเก่าหรือสิ่งที่เราเก่งเนี่ยนะครับไปแสวงหาโอกาสใหม่ๆช่องทางใหม่ๆแบบนี้จะทำให้เราเจอช่องทางใหม่โอกาสใหม่ซึ่งจะเป็นช่องทางที่สร้างเม็ดเงินให้เราได้เป็นโอกาสดีๆนะครับการติดต่อสื่อสารการประสานงานการพบเจอผู้คนการออกไป พบปะสังสรรค์จะนำพาโอกาสดีโอกาสใหญ่ นะมาสู่ตัวคุณราศีมิถุนเนี่ยจะได้เจอคนที่เขาเป็นตัวจริงคนที่เขาเป็นคนเก่งคนที่คอย support อุปถัมภ์ได้นะครับ แต่จะเป็นคนไกลตัวนะ คนไกลตัวนะว่าคนใกล้ตัวจะช่วยไม่ค่อยได้มิถุนนะปีนี้เป็นอย่างนี้ฟังให้ดีคนใกล้ตัวจะช่วยเหลือสนับสนุนไม่ค่อยได้ นะ support ไม่ค่อยได้แต่คนไกลตัวคนแปลกหน้าที่จะเข้ามาใหม่จะช่วยเหลือสนับสนุน support ได้ นะครับคุณจะเจอช่องทางที่ดีช่องทางใหม่ๆเข้ามาและจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณทำเงินได้ในปีนี้ครึ่งปีหลังนี้นะครับนี่คือมิถุนราศีต่อมาครับที่ถือว่ามีโอกาสที่ดีครับราศีและลัคนาราศีตุล ตุลเนี่ยนะครับ อยู่กับที่ไม่ได้ นะมีข้อแม้อย่างเดียวคืออยู่กับที่ไม่ได้ต้องเดินทาง ต้องไปพบปะผู้คนต้องเดินทางไกลต้องเปลี่ยนเช่นเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนสถานะเปลี่ยนอาชีพต้องปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วดี ถ้าไม่เปลี่ยนถ้าอยู่กับที่ทุกอย่าง เซ็ง <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ทุกอย่างจะเซ็งนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วดีนะครับเพราะว่า ดาวพฤหัสบดีนั้น ทำมุมอยู่ในตำแหน่งมรณะ การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง ดาวศุกร์นั้นณขณะนี้เริ่มต้นครึ่งเดือนหลังเนี่ย โคจรเป็นราชาโชคเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วนะครับมันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแต่ว่าคุณจะต้องนะหนึ่งเลยเดินทางไม่อยู่กับที่นะสองคือ เปลี่ยนนะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนองค์กร นะบางคนเปลี่ยนประเทศไปเลย <laughs> เปลี่ยนองค์กรเปลี่ยนลักษณะงานเปลี่ยนวิธีการต้องมีการปรับเปลี่ยน อะไรสักอย่างหนึ่งนะเป็นการปรับเปลี่ยนแบบทิ้งทวนแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณปรับเปลี่ยนมาตลอด7ปีแล้วนะช่วงที่ดาวมฤตยูนั้นเล็งลัคนาราศีใช่ไหมแต่ช่วงนี้เป็นการปรับเปลี่ยนแต่เน้นปรับเปลี่ยนที่ตัวคุณเองนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับคนอื่นแล้วไม่เกี่ยวกับคู่ของคนรักอะไรต่างๆเปลี่ยนที่ตัวเราเองปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆวิธีการต่างๆนะครับบางคนนะครับเปลี่ยนงานนะ <laughs> เปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับก็มีโอกาสดีๆเข้ามาเอาเป็นว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะสำหรับคนวันศุกร์เนี่ยแล้วก็การเงินที่ได้มาจากเรื่องของออนไลน์หรือต่างประเทศนะครับจะดีนะครับหรือว่าการเงินที่ได้มาจากงานที่ต้องไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่นหรือว่างานซ่อมงานอะไรต่างๆก็จะเป็นผลดีนะครับนะครึ่งปีหลังมีโอกาสทำเงินนะได้มากขึ้นสำหรับราศีตุลนั่นเองนะครับต่อมาครับราศีและลัคนาราศีสิงห์ นะฮะราศีสิงห์ครับโอกาสดีๆครับนะก็มาจากในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าการแก้ปัญหาให้คนอื่นการต้องแบกรับภาระนะครับหรือว่าการทำในสิ่งที่มันยากกว่า คนอื่นนะคนอื่นเขาทำไม่ได้นะหลุดมาถึงเรา ถ้าเราทำได้นะครับจะเป็นโอกาสดีๆทำให้เรานั้นเติบโตนะเก็บเลเวลนะเก็บเลเวลเก็บประสบการณ์เก็บชั่วโมงบินนะครับ มันจะไม่ง่ายต้องบอกงี้สำหรับราศีสิงห์มันจะเป็นเรื่องยากเป็นงานยากเป็นการแก้ไขปัญหาที่แม่งยากมากนะ คนอื่นอาจจะทำไม่ได้แต่คุณอาจจะเป็นคนเดียวที่ทำได้ คุณอาจจะเป็นคนเดียวที่สามารถแบกรับภาระตรงนี้ได้คุณอาจจะต้องนะฟังให้ดีนะก้ำกลืนฝืนทนหน่อยนะสามราศีเนี้ยหมอแมนบอกไม่ได้บอกนะว่าคุณจะแบบ happy จะสบายอกสบายใจได้นะเพียงแต่ว่ามันจะมีโอกาส เข้ามาให้คุณได้พิสูจน์ตัวเองมันจะเป็นเรื่องที่ยากนะเป็นเรื่องที่หนักหน่วงแต่ถ้าคุณทำได้ สามารถผ่านไปได้ มันจะเป็นผลดีกับคุณในอนาคตมันจะสร้างโอกาสที่ดีมันจะมีช่องทางมีแนวโน้มที่ดี ที่คุณจะ รวยขึ้นใช่ไหม ก็มันจะต้องมี อุปสรรคก่อนนะราศีสิงห์เหมือนกันนะอย่ายอมแพ้นะครับบางทีเกิดเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรที่มันต้องแก้ปัญหาก่อนนะครับ ดวงชะตาดาวประจำตัวของคุณนะสถิตที่ราชาโชคเสร็จแล้วมาสถิตที่มหาจักรอีกในช่วงเดือนกรกฎาคม มหาจักรเนี่ยมันต้องต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟันแต่สุดท้ายจะสำเร็จนะครับเดี๋ยวดาวที่จะเคลื่อนนะในเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นเกษตราธิบดี ในเรือนตัวเองเห็นไหมก็จะมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นนะแต่ว่าภาระจะหนักอึ้งเหมือนกันเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเล็งลัคนาราศีเห็นไหมหมอแม้ไม่ได้บอกว่าคุณจะสบายนะสามราศีเนี่ยมิถุนตุลสิงห์เนี่ยไม่ได้บอกว่าจะสบายนะ แต่คุณจะเจอภาระหนักแต่ว่าถ้าคุณสามารถบริหารจัดการปัญหาที่เจอเนี่ยได้นะรับรองว่าผ่านไปแล้วโอ้โหสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับนี่คือ3ราศีหรือว่า3ลัคนาราศีที่ดูแนวโน้มโอกาสนะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตนะโอกาสดีนะครับ แต่อาจจะไม่ถึงขั้นแบบเศรษฐีใหม่ <laughs> คราวนี้เนี่ยเรามี4ราศีหรือว่า4ลัคนาราศีครับที่เข้าขั้นนะเศรษฐีใหม่ในช่วงครึ่งปีหลังเลยในคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นการจัดลำดับแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่ามีราศีใดบ้างนะครับก็คือ ราศีแรกนะครับที่เข้าขั้นเศรษฐีใหม่นะครับก็คือราศีและลัคนาราศีกรกฎนะครับ กรกฎนี่เข้าขั้นเศรษฐีใหม่นะครับเขาเรียกว่าภาระหรือว่าความเครียดความทุกข์ต่างๆที่มันหนักหนาสาหัสหนักอึ้งเนี่ยนะครับมันได้ถูกปลดเปลื้องไปแล้วถูกปลดเปลื้องไปแล้วเมื่อตั้งแต่ช่วงต้นปีผ่านมาแล้วนะครับปลดเปลื้องไปคราวนี้เนี่ยมันเป็นนะ part ของการเริ่มต้นใหม่สานต่อนะครับต่อยอดความสำเร็จต่อยอดสิ่งที่คุณคิดและมันค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับเป็นลำดับเป็นลำดับ ถ้าคุณจะหวังให้มันดีขึ้นพรวดเลยแบบก้าวกระโดดเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นนะครับกรกฎจะค่อยๆดีขึ้นนะปรับตัวดีขึ้นค่อยๆมองเห็นช่องทางจะเป็นช่องทางใหม่ช่องทางเก่านะครับค่อยๆต่อยอดเข้าไปค่อยๆพบเจอและไขว่คว้าความสำเร็จแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับกรกฎนะมาดีแล้วนะมาดีแล้วนะครับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอิทธิพลคอยหนุนหลังคุณอยู่นะครับบางครั้งบางอย่างอาจจะทำสิ่งเดิมไม่ได้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการอาจจะต้องทดลองอาจจะต้องค้นหาสิ่งใหม่ๆระบบใหม่ๆวิธีการใหม่ๆแต่เชื่อเถอะไม่เหลือบ่ากว่าแรงไม่เกินความสามารถของชาวลัคนากรกฎอย่างแน่นอนครึ่งปีหลังนี้โอกาสใหม่ๆเปิด ดวงเปิดชะตาชีวิตนะฮะความเป็นเศรษฐีประตูแห่งความร่ำรวยเปิดกว้างแล้วสำหรับกรกฎนะครับไขว่คว้ามาให้ได้เลยนะครับนะนี่คือราศีแรกราศีที่2ครับนะก็คือราศีและลัคนาราศี กุม <laughs> นะเดี๋ยวกลัวพูดผิดไงนะ ราศีกุมนี้บอกเลยว่านะครับดวงชะตาคุณเนี่ยมันเจอเนี่ยนะทั้งเสาร์ทั้งราหูอะไรเนี่ยนะเราเรียกว่ามาลุมมาตุ้ม <laughs> มาลุมมาตุ้มลุมอยู่ที่ราศีกุมเนี่ย ก็หนักหน่วงตอนนี้เองนะดาวเสาร์ก็ทับลัคนาราศีอยู่นะครับหลายท่านก็บอกว่าภาระเนี่ยมันหนักนะครับหนักอึ้งนะครับบางคนเนี่ยผ่อนบ้านนะก็กำลัง เขาเรียกว่า ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะจะไหวไม่ไหวนะบางคนผ่อนรถนะเอ๊ะจะไหวไม่ไหวบางคนเปลี่ยนรถไปแล้วบางคนย้ายบ้านไปแล้วนะครับลัคนาราศีกุมเนี่ยมีเรื่องของปัญหาแล้วก็สิ่งที่ต้องตัดสินใจ นะครับตั้งแต่ดาวมฤตยูย้ายเข้ามาเนี่ยมีสิ่งที่ต้องตัดสินใจคุณต้องตัดสินใจเลยแหละนะไม่ขาวก็ดำไม่ซ้ายก็ขวานะครับแต่สิ่งที่คุณตัดสินใจเนี่ยจะทำให้ชีวิตคุณเดินหน้าต่อไปได้นะครับมันจะไม่ได้ติดลมติดโคลนอีกแล้วนะครับ ฟังให้ดีนะราศีกุมนะจำไว้ดีจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างจะต้องเกิดปัญหาเกิดขึ้นจะต้องเกิดความทุกข์ความชอกช้ำระกำใจนะครับแต่หลังจากเกิดความทุกข์การเปลี่ยนแปลงต่างๆนานาแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าชีวิตเหมือน ตรัสรู้อะ <laughs> เห็นทางสว่างพอเห็นทางสว่างแล้วรู้และแนวทางนะชีวิตตัวเองจะไปทางไหนคราวนี้เดินหน้านะครับได้อย่างถูกต้องนะครับจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่องเกี่ยวกับรถรายวดยานพาหนะ ถ้าเกิดคิดจะปรับเปลี่ยนคิดจะเล่นแร่แปรธาตุนะคิดจะซื้อใหม่คิดจะขายออกไปล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จทั้งสิ้น เรื่องของครอบครัวนะครับอาจจะมีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยเจ็บป่วยไม่สบายหรือแม้กระทั่งสูญเสียนะล่วงลับไปก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครอบครัวแต่ว่าหลังจากนั้นการเปลี่ยนแปลงก็จะทำให้เรานั้นหายใจหายคอสะดวกขึ้นแล้วก็รู้แนวทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ต้องลังเลอะไรอีกต่อไปนะครับ จังหวะและโอกาสจะเข้ามาขอให้ ทำตัวให้พร้อมที่จะยอมรับนะรับบางทีโอกาสมาแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่พร้อมนะก็เปรียบเสมือนว่า ฝนตกลงมาแล้ว นะแต่ว่าเราเป็นภาชนะที่มันมีรูรั่ว นะก็ไม่พร้อมที่จะรองรับน้ำฝนนั้นได้นะครับอันนั้นก็จะเสียโอกาสเพราะฉะนั้นก็จงทำตัวให้เป็นภาชนะนะที่ไม่มีรูรั่วนะครับเมื่อน้ำฝน ที่บริสุทธิ์นะแต่สมัยนี้คงไม่บริสุทธิ์แล้ว <laughs> นะครับเอาเปรียบเทียบเป็นสมัยก่อนแล้วกันนะเมื่อน้ำฝนที่สะอาดบริสุทธิ์นะตกลงมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นภาชนะที่รองรับน้ำฝนได้ดื่มให้ชื่นใจ นะครับเพราะนั้นทำตัวให้พร้อมหมั่นศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเองนะให้เป็นคนที่พร้อมเมื่อโอกาสมาถึงเช่นองค์กรนั้นองค์กรนี้เขาเปิดรับสมัครนะครับที่เรียนที่นู่นที่นี่เขาเปิดรับสมัครเราก็พร้อมที่จะไปสมัครใช่ไหม ก็สร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองนะครับมันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ นะครับนี่คือลัคนาราศีกุมนะครับเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องรักๆใคร่ๆบอกเลยว่า ช่วงนี้ไม่ใช่คำตอบเนี่ยไม่ใช่คำตอบนะครับถึงเจอคนถูกใจก็อยู่กันได้ไม่นาน <laughs> ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่ามันก็ยังเป็นดวงที่ ไม่เด่นในดวงชะตานะครับ อยากให้ไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมากกว่าดาวการเงินนั้นสถิตเป็นปทุมเกณฑ์เป็น4แก่ลัคนาคือดาวพฤหัสบดีจะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนี่เป็นที่มาของการที่เป็นเศรษฐีใหม่นะครับมีความมั่นคงทางการเงินแบบจับต้องได้นะครับคือราศีและลัคนาราศีกุมนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีพฤษภครับ พฤษภเนี่ยพี่วัวกระทิงนะครับก็เป็นราศีที่ โดนทั้งดาวร้ายเข้าทับก็คือมฤตยูและโดนทั้งดาวดีเข้าทับคือพฤหัสบดีแต่ดาวการเงินเนี่ยโดดเด่นตรงที่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยดาวการเงินเดินเสิร์ชนะฮะเดินรวดเร็วนะเดินเนี่ยแบบเหมือนคนวิ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ถ้าชาวราศีพฤษภเนี่ยมีไอเดียอะไรใหม่ๆนะที่อยากจะทำอยากจะต่อยอดนะอยากจะเป็นช่องทางในการทำเงินเนี่ย ทุกช่องทางนะจะสามารถทำเงินได้หมดเลยนะครับคนที่ทำธุรกิจนะครับโดยเฉพาะธุรกิจนำเข้าส่งออก นะครับ จะดีเป็นพิเศษ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านออนไลน์นะเกี่ยวกับเรื่องของ IT คอมพิวเตอร์นวัตกรรมต่างๆสิ่งประดิษฐ์ต่างๆจะดีเป็นพิเศษใครที่ทำธุรกิจนะเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายนะเกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่ <laughs> ก็จิตวิญญาณอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าศาสตร์แปลกๆอะไรเกี่ยวกับความเชื่อหมอดูอะไรอย่างนี้นะครับก็จะนะดีเป็นพิเศษนะเพราะฉะนั้น ดวงดาวเนี่ยนะครับทั้งพระฤหัสทั้งมฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์วิชาความรู้นะที่มันนอกกรอบเพราะนั้นถ้าคุณรู้จักพลิกแพลงจากสิ่งเก่าสิ่งเดิมไปสู่สิ่งใหม่ อะไรก็ได้จะเป็นสินค้าจะเป็นบริการจะเป็นอาชีพอะไรที่สามารถพลิกแพลงนะครับจาก สิ่งเก่าที่มันมีอยู่เนี่ยพลิกแพลงเป็นสิ่งใหม่ที่ยังไม่เคยมีคนทำสิ่งนี้จะประสบความสำเร็จอย่างมากและจะนำมาซึ่งการเงิน ซึ่งเงินเงินทองทองรายได้ที่เพิ่มพูนมากขึ้น นะครับนะจากที่ รวยอยู่แล้วจะรวยเพิ่มมากขึ้น <laughs> จากที่ ยังไม่รวยก็จะรวยเป็นเศรษฐีใหม่นะฮะชาวราศีพฤษภนะแจ่มเลย <laughs> แล้วก็ราศีสุดท้ายครับนะที่อยู่ในเกณฑ์เศรษฐีใหม่ในครึ่งปีหลังได้แก่ราศีและลัคนาราศีพิจิกครับ เอาสินะครับชาวราศีพิจิกหรือว่าลัคนาพิจิกเนี่ยดาวการเงินเล็งลัคนาราศี นะเป็นจุลจักรนะครับดาวการเงินดวงนี้เป็นดาวทรัพย์สินด้วยเป็นดาวถิ่นฐานบ้านช่องเป็นดาวยวดยานพาหนะเพราะนั้นโอ้โห มันมีเกณฑ์ที่ว่า หาเงินได้ นะมีความมั่นคงในระดับหนึ่ง ถ้ามีคู่นะครับคู่ก็ช่วยเหลือกัน เจอคู่ครองที่ดีนะครับเพศตรงข้ามที่ดีโดยเฉพาะถ้าเจอคู่ครองที่มีลักษณะที่ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าเรา ไม่ได้หมายความว่าต้องแก่กว่านะแต่มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะมีความรู้มีความสามารถมีตำแหน่งแห่งหนนะครับมีวุฒิภาวะที่ดีนะสถานะทางสังคมดีถ้าเจอคู่แบบนี้รักษาไว้ให้ดีนะครับนะ จะถือว่ามาช่วยเหลือเรามา support อุปถัมภ์นะสนับสนุนใครทำธุรกิจมีหุ้นส่วน จะดีมากๆนะฮะหุ้นส่วนจะช่วยเหลือนะโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับ การนำเข้าส่งออกธุรกิจระหว่างประเทศอันนี้จะดีเป็นพิเศษธุรกิจเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการฝึกอบรมนะครับธุรกิจที่เกี่ยวกับนะวิชาการต่างๆนะครับนะ ก็ถือว่าดีหมดเลยนะครับดาวการเงินนะครับนะเล็งลัคนาราศีเป็นจุลจักรเกิดบังเกิดความสำเร็จขึ้นมานะครับ เผลอๆจะได้รถใหม่ ได้บ้านใหม่ นะเผลอๆได้ครอบครัวใหม่ด้วยนะเห็นไหมดวงชะตาเนี่ยเข้าขั้นเศรษฐีใหม่นะดวงชะตาราศีพิจิกเห็นไหมการที่ดาวมฤตยูนั้นเล็งลัคนาราศีไม่ใช่เรื่องเสียหายเสมอไปดาวมฤตยูหรือว่าดาวยูเรนัสเนี่ยเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นราศีพิจิกถ้าเกิด ใครฟังหมอแมนเมื่อต้นปีนะแล้วช่วงมฤตยูเข้าแล้วบอกว่าต้องเปลี่ยนถึงจะรวยนะแล้วใครเปลี่ยนอาชีพแล้วใครมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเพิ่มช่องทางการทางการตลาดขึ้นมานะเพิ่มช่องทางออนไลน์ขึ้นมานะครับหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอย่างอื่นที่เห็นได้ชัดเนี่ยตอนนี้นะครับช่วงครึ่งปีหลังเป็นช่วงที่คุณเริ่มจะต่อยอดนะจากการเปลี่ยนแปลงนั้นได้แล้วใครเปลี่ยนงานมาถือว่าสมรูปดวงนะเปลี่ยนที่เรียนอย่างนี้นะเปลี่ยนงานเปลี่ยนองค์กรนะฮะหรือเปลี่ยนอาชีพนะถือว่าสมรูปดวงต่อไปนี้นะจะมีในเรื่องของความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นคาบเกี่ยวยาวไปถึงปีหน้าปี68เลยนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบตัก นะชาวลัคนาพิจิกต้องเข้มแข็งตัวคุณเข้มแข็งอยู่แล้วคุณเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้นะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเป็นคนที่นะชอบอะไรก็บอกว่าชอบนะไม่ชอบอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าฝืนใจตัวเองไม่เป็นนะชาวราศีพิจิกเป็นแบบนี้บางครั้งบางทีเนี่ยพูดจาไม่ได้หวานพูดจาเหมือนขวานผ่าซากพูดจาแบบมะนาวไม่มีน้ำนะแต่คุณเป็นคนจริงใจ นะโดยเฉพาะเนี่ยช่วงที่ดาวพฤหัสบดี30 เมษายนเนี่ยเขาเล็งดวงชะตาเนี่ยนะพูดจาอะไรเป็นเหตุเป็นผล ผู้คนฟังแล้วเขาก็คล้อยตามฟังแล้วดูแล้วมันน่าเชื่อถือเห็นไหมคุณจะทำธุรกิจอะไรเข้าไปเจรจาติดต่อสื่อสารประสานงานก็ล้วนแล้วแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับนี่คือจังหวะที่ดีที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะร่ำรวยเข้าขั้นเศรษฐีใหม่นะช่วงครึ่งปีหลังนี้เลยนะครับ โอ้โหเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่คือ4ราศีนะหรือ4ลัคนาราศีที่ ดวงนะครับมีเกณฑ์เข้าขั้นเศรษฐีใหม่นะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับแล้วก็อีก3ราศีแรกที่พูดไปก็คือมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับเหลือแต่ที่เหลือคือคุณต่อยอดนะฮะ อีก5ราศีที่เหลือไม่ต้องซีเรียสนะ คุณอาจจะ ราศีหรือลัคนาราศีอาจจะมาอยู่ในนะ4ราศีนี้หรือ7ราศีนี้นะก็เป็นไปได้ นะครับอีก5ราศีที่เหลือเนี่ย อาจจะเรื่องเงินเรื่องอะไรไม่ได้โดดเด่นขึ้นมาแต่อาจจะไปโดดเด่นเรื่องอื่น บางคนอาจจะไปโดดเด่นเรื่องความรักบางคนอาจจะไปโดดเด่นเรื่องอะไร การงานก้าวหน้ามั่นคง up step ขึ้นไปก็แล้วแต่นะไม่ใช่ว่า5ราศีที่หมอแมนไม่ได้กล่าวถึงในวันนี้ไม่ใช่ว่าดวงคุณจะไม่ดีซะที่ไหนไม่เกี่ยวนะครับนะวันนี้เราดูกันเรื่องเงินเรื่องเงินเงินทองทองสักนิดหนึ่ง <laughs> ที่จะโดดเด่นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะได้รับประโยชน์ในการดูดวงตรวจดวงนะครับการดูดวงคือการไม่ประมาทในชีวิตนะครับหวังว่า คำพยากรณ์ในวันนี้จะสามารถเป็นไกด์ไลน์เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจและดำเนินชีวิตให้ท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เอาครับขอทุกท่านร่ำรวยและมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ